ล่าสุดเพิ่งหายจากโควิดทัวร์ใจมาเข้าบ้าน เอ เอฟ มาเป็นไงบ้าง
คุณก็ ดี เอ็ม มาหาฉันนะ
แม่มองแม่มองตรงกลาง
แม่มองตรงนิดนึงค่ะแม่แม่อย่าแม่อย่า
โอเค
แม่แม่คุยเล่นกันเองแม่สัมภาษณ์อยู่
ตกใจแม่อย่าจึ้งอย่าชุดนาง
เออ
เออ
ลืมตัว
อ่ะแม่เป็นไงบ้างแม่เข้าบ้าน เอ เอฟ แม่
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่นะ คือจริงๆ
อืม
ต้องบอกว่าในฐานะคนที่เคยติดโควิดมาล่าสุดเนี่ย ก็คือรอบนี้เป็นโอมิครอนนะคะ
อืม
ก็จริงๆ ก็อยู่ hospital ประมาณ ห้า วัน แล้วก็มากลับมากักตัวต่อที่บ้านอีก ห้า วัน
เอออาการตอนนั้นเป็นไงบ้างแม่
ก็ หญิงอะเจอผู้ติดเชื้อวันที่ สิบเอ็ด มกราค่ะ แล้วก็เจอจากกองถ่ายละคร แล้วก็ประมาณ สิบสาม สิบสี่อะเริ่มมีอาการคันคอเหมือนเราแบบจะป่วยอะเหมือนแบบ
เออ
มีไซๆที่คอเริ่มคัน แล้วก็เริ่มไอ แล้วก็พอวันศุกร์ก็เริ่มมีไข้ต่ำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันเสาร์ก็เลยตัดสินใจน่าจะน่าจะแจ็คพอตแล้วแหละ มงลง คิดว่ามงลงแล้วแหละ ก็เลยไปตรวจ พี ซี อาร์ ได้ผลวันอาทิตย์ว่าใช่
คือตอนนั้นที่ติด
ก็เลยเก็บเก็บกระเป๋าเลย
ที่แบบว่าไปแบบใกล้ชิดผู้ติดเชื้อนี่คือเพราะว่าไปถ่ายทำไปทำงานหรือยังไงพี่หญิง
ถ่ายละครใช่ค่ะ แล้วก็จริงๆ
อืม
หญิงอะค่อนข้างดูแลตัวเองแบบหนักมากเลยนะ เพราะว่าจริงๆ ตั้งแต่มีโควิดมาสองปีหญิงก็ไม่เคยแบบว่ามงลงเนาะ แต่ว่ารอบนี้คือคือมันมันติดง่ายจริงๆ
อืม
คือในในในเขาเรียกว่านักแสดงที่ที่ติดคนแรกเนี่ยค่ะกับหญิงเนี่ยแทบจะไม่มีซีนที่ต้องคุยกันเลย
อืม
ใช่ แต่ว่ามันมี moment ของการนั่งพักในห้องเดียวกัน
อืม
แล้วก็มีแอร์ที่มันเป็นตัวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยแมสสำคัญมาก เพราะว่า
พี่หญิงอย่างอย่างช่วงเวลาที่เราดูแลตัวเองอยู่ที่ hospitel เราทำยังไงบ้างมีวิธีการยังไงบ้าง
ก็ตื่นเช้ามาเราก็จะมีเวลาคือด้วยด้วยยาฟาวิมันต้องกินทุก สิบสอง ชั่วโมงอะนะคะก็จะตั้งนาฬิกาว่าหญิงจะกินทุ่มหนึ่งกับเจ็ดโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ตื่นมาก็นั่งทอดทอดอารมณ์สักนิดนึง
บิวก่อน
บิวก่อนแล้วก็ออกกำลังกาย เพราะว่าคุณหมอเขาก็จะแบบให้เดินให้เดินในห้องประมาณ หก นาที แต่เราก็ weight training ไปเลยแล้วก็
อื ม hardcore นะคะแม่
body weight ไปเลย ใช่วันแรก ๆ ก็แบบทานอะไรไม่ค่อยลง เหมือนแบบทานอะไรก็ไม่อร่อยอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆมันเหนื่อยกว่าเดิมไหมคะกับการออกกำลังกายแบบ
ความรู้สึก ความรู้สึกตอนนั้นนะคะก็แค่รู้สึกว่ามันเหนื่อยแบบแค่รู้สึกว่าหอบหายใจแรงขึ้น หมายถึงว่าหายใจเร็วขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอทำไปว่าสักสองสามวันเราเริ่มชินเราก็รู้สึกเออมันก็โอเค มันก็ไม่ได้ผิดปกติ แต่ว่าการไป hospital ข้อดีเลยคือ เขาจะมีนางพยาบาลมาคอยตรวจเลือดเราวันเว้นวัน แล้วก็เราจะได้ตรวจปอดก็คือจะมีรถเอ็กซเรย์แล้วก็ทุกคนก็จะได้ลงไปเป็นช่วงเวลา
อืม
แล้วเราก็ได้คุยกับหมอทุกวัน เราคุยกับหมอเยอะมาก แล้วก็ได้รับความรู้หลาย ๆ อย่างในช่วงในช่วงเวลาแบบห้าวันนั้นแบบเยอะเลย
พี่หญิงอะ
จริงๆมีภาวะเครียดไหมครับพี่
อืม
วันแรกเครียดอะวันแรกร้องไห้
ร้องไห้เลยเหรอ
วัน คือความรู้สึกเราไม่เราไม่เคยเป็นอะแล้วตอนที่ไป hospital คือมันเหมือนเราลงจากรถ แล้วเราก็ต้องลากกระเป๋าไปแล้วคือไม่มีใครอยู่กับเราแบบไม่มีไม่มีคนมาต้อนรับก็เออเชิญไปห้องนี้คือไม่มีเลยนะคะ
อืม
คือเขาจะมี paper ให้ให้เขียน แล้วก็สุดท้ายอ่านี่อาหารเช้าคุณหญิงนะคะเขาจะส่งมาในไลน์ใช่ แล้วก็หญิงก็โอเคก็หยิบข้าวไปกระป๋องกระเป๋าก็ลากขึ้นไปเองคือทุกอย่างเราทำด้วยตัวเองแล้วมัน
อืม
มัน depress อ่ะมันหดหู่อ่ะมันเหมือนรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เราเป็นอะไรเราป่วยหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าพอวันที่สองที่สามเราเริ่มเห็นว่าแบบ
อืมอืม
อ๋อห้องข้างๆก็มีคนอะไรเงี้ย <laughs> เหมือนแบบเราเริ่มมองกระจกไปเห็นว่าโอ้
อ่า
ห้องนี้ออกมากินข้าวเหมือนกันแบบมันก็จะเป็นกระจกอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราไม่ได้อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็เริ่มดีขึ้น
อ่า ค่ะ อย่างอืมอย่างตอนที่พี่หญิงไปรับยาฟาวิเนี่ยมันมีอาการอะไรไหมคะพี่หญิงแบบว่าที่มันเป็น side effect กับร่างกายเรา
คืนแรกหญิงอันนี้เป็นเองนะคะไม่ได้เกี่ยวกับ side effect คือคืนแรกหญิงนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่า เราไม่เคยกินยาแบบเก้าเม็ด
อืม
แบบมันมันมันเยอะมากแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยแล้วถ้าเราเป็นอะไรไปตอนกลางคืนเราจะเป็นยังไงใครจะมาช่วยเราทันไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอทานไปได้สักสามวันอาการมันดีอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะคือวันแรกหญิงยังแบบแทบจะไอตลอดเวลาเลยแล้วก็พอวันที่สามช่วงที่รับยาได้ถึงวันที่สามอาการไอมันน้อยลงแล้วก็เรารู้สึกสบายตัวมากขึ้นอาการปวดกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยก็น้อยลง
อืม ค่ะ อืม พี่หญิงกลัว
พอหายแล้วมันมีเอฟเฟกต์ยังไงบ้าง
แล้วหลังแล้วหลังอ่า
ลองโควิด
เอฟเฟกต์
ลองโควิด
พี่หญิงหลายหลายคนเป็น
มีมี
คนอื่น
มีอะไรบ้าง
ใช่
เป็น
ผมร่วงหรืออะไรคุณแม่
ของหญิงยังไม่ร่วงค่ะ <laughs> ตอนแรกเพื่อนก็บอกว่าเอ้ยมันจะมีโควิดแบบผมร่วงด้วยนะแบบใครที่ทานฟาวิอะไรเงี้ยแต่ว่าของหญิงอะเป็นฟาวิญี่ปุ่นเราจะเห็นแบบมีโลโก้แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อมีเรื่องของไอ
อืม
คือคือไวรัสโควิดเอ่อโอมิครอนนะคะ มันจะไปทำลายหลอดลมเนี่ยอย่างเวลาหญิงพูดอะก็ยังจะรู้สึกได้ว่าแบบยังไม่ได้เต็มเสียงใช่มันมันจะมีความระคาระคายคอแต่ว่ามันไม่ได้คัน ก็ก็ต้องค่อยๆให้มันแข็งแรงขึ้นเองคือหมอบอกมันจะค่อยๆแข็งแรงขึ้นเองซึ่งปกติอ่ะหญิงเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว
อืม
แล้วแค่กินไอติมหรือกินน้ำเย็นๆไปสักครึ่งแก้วอย่างเงี้ยหญิงก็ไอแล้วดังนั้นหมอเขาเลยบอกก็เลี่ยงทุกอย่างที่ที่เราเคยแบบมีอาการอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะหนักขึ้นก็เรื่องพวกขนมหรือครีมหรืออะไรเงี้ยก็ให้หยุดกินไปเลย
อ่ะตอนนี้หายแล้วพี่ตุลดูแลไงบ้าง
แต่ไม่ได้มีผลต่อการร้องเพลงใช่ไหมพี่
ก็เนี่ยกลัวมากแต่ว่าก็ตาบี้ตะบันร้องอยู่ค่ะทุกวันนี้ <laughs> แบบว่าพยายามอยู่บ้านแล้วก็ร้องเพลงแต่ว่าก็ทำได้ยังทำได้ปกติ
ไม่เหนื่อยไม่นี่ของพี่หญิงไม่ได้มีเป็นเคสลงปอดเลยด้วยเนาะอยู่แค่ตรงคอ
ไม่ได้ลงปอดก็ออกมาก็วิ่งเลย ออกมาจากเอ่อที่กักตัวต่อที่บ้านใช่ไหมคะแล้วหญิงก็ออกมาก็วิ่งลองวิ่งห้าโล
อ๋อ ค่ะ
ตอนวิ่งไม่ได้รู้สึกว่าเหนื่อยกว่าปกติอะไรเงี้ย
แต่พี่ตุลคือรอดหวุดหวิดเลยใช่ไหม
พี่ตุลดูแลไงบ้างคะ
งงมาก
งงที่พี่ตูนรอด
คือหญิงอะถ่ายละครไม่ได้ใกล้ชิดกับนักแสดง
อืม
หญิงติดแต่พี่ตุลเนี่ยอยู่ในวันที่หญิงพีคสุดคือไอจามมีเสมหะคือทุกอย่างเลยอะ ไม่ติด
อยู่บนเตียงเดียวกันนอนเตียงเดียวกัน
ไม่ติดแหมถามลึก
อ่า
ก็ต้องอยู่ด้วยกันไง
เรานี่เป็น
ครอบครัวเดียวกัน
จิตใจเราเนี่ยเราจิตใจเรานะ
อ่า
ใช่ค่ะก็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 แต่เขาไม่ติดตอนแรกก็ลุ้นมากว่าอยากให้เขาติดมาอยู่เป็นเพื่อน
อ่ะ
จะได้มีเป็นเพื่อนกันหายเหงา
เหมือนกัน จะได้มีเพื่อนใช่ค่ะ
อ่ะคำถามต่อไปนั่นแหละค่ะคำถามต่อไป
งั้นถามเลยก็เออ หลายคนก็มองว่าเออดูแบบมีมีน้ำมีนวลขึ้น
อ่ะ มีน้องไหม
เออ
มีข่าวดีไหมพี่หญิง
เออมีข่าวดีหรือเปล่า
ยังไม่มีค่ะยังไม่มี
เออ
ณตอนนี้ที่ตรวจนะคะยังไม่มี <laughs> ไม่ใช่ยังไม่มีจริงๆก็ก็ยังทำงานยังมีละครที่ยังต้องถ่ายอยู่อะไรเงี้ยค่ะยังไม่มี
มี plan ไหมมี plan จะ
ยังไม่ plan plan แต่งก่อนตอนนี้ plan แต่งให้ได้ก่อน
อ่า
ลืมไปเลย
ก็ ก็ใช่นึกว่าแต่งไปแล้วยังไม่ได้มีงานฉลอง
ยังไม่ฉลอง ไม่ใช่ ถามเมื่อกี้นึกว่าแต่งแล้ว
ใช่ป่ะนึกว่าแต่งแล้วยังไม่ได้รดน้ำสังยังไม่ได้
อะไรแค่มัน เราข้ามขั้นเหรอ
ยังไม่ได้ความแบบว่าอวยพรจากผู้ใหญ่เลยเลยก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณพฤษภาค่ะ
แล้วสวัสดีเราแต่งสิ
พฤษภาคือเลิกแต่ง
เดี๋ยวจะเชิญอีกทีนึง
อ
อันนี้คือ
โอ่
า
คือวางแผนออกมาหมดแล้วใช่ไหม
เค
ใช่ใช่จริงๆก็จริงๆก็เป็น
พี่
plan ที่เราแบบ มันยากมากเลยช่วงนี้ว่าดื่มแอลกอฮอล์ยังไม่ได้แล้วเราต้องมาพลิกเกมมาเป็นแบบเช้ากลางวันไหมเพราะตอนแรกเราก็อยากให้ after party เพราะว่าเพื่อนๆเรา
อ่า
เพื่อนๆเรา เพื่อนๆเราไม่ใช่สายแบบ
เพื่อนเราก็เป็นสายมอมเมาอะเนาะ
ไม่ใช่สาย ไม่ใช่เป็นสายแบบจิบชา high tea นึกออกไหม
เออ
เราก็แบบเกรงใจเพื่อนเรานิดนึงแต่ว่าแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ
เออ ได
ต้องปรับงานไห้มคะแบบจากธีมที่เป็น
ค่ะค่ะ
เออรูปแบบอะไรอย่างเงี้ย
ดิสนีย์ที่วางไว้
ก็ยังเป็นอยู่แต่ว่าคงไม่ได้มาแบบว่ายกปราสาทมาวางอะไรขนาดนั้นคือเราเราแค่เอาแบบกิมมิคเสียงดนตรีหรือว่า mood and tone ของสีหรือว่า inspiration เรื่องของชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะมีเตรียมการแสดงไว้บ้างยังคะ
จำกัดคนไหมคะพี่หญิง
จำกัดจำกัดใช่ค่ะก็ตามตามนั้นเลยจริงๆโรงแรมเขาก็ให้ถึงประมาณแบบสี่ร้อยห้าร้อยแต่ว่าเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงเพราะว่า
อืม สักกี่คน อืม
สุดท้ายแล้วเราก็กังวลถึงความปลอดภัยของทุกคนอะนะคะแต่ก็คงตรวจมีตรวจตรวจ
อ่า
เอ ที เค หน้างานแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นผู้เคยติดมาแล้วเอ
ผ่านประสบการณ์อืม
ที เค มันไม่พอจริง
จริง
อ่ะแม่เตรียมการแสดงไว้บ้างยังคะ
หลายคนลุ้นค่ะมันจะ
สองสองพันสอง
อะไร
ต้องมี
สอง
เลยพัน
นะคะ
พันสอง
สองไหม
มันจะต้องมี
ต้องมาไหม
เออเจนนี่จ๋าต้องลงแน่เรางานเนี้ย
เออ
เราอะอยากเห็นกันเนี่ย
เออ อยากจะเข้าไปเต้นด้วย
เออ
จะได้เห็น
เดี๋ยวเจอเป็นทีมนักข่าวเขาไปเต้นละ
ก็ ตอนนี้คิดว่าเจนนี่กำลังกำลังดู plan ว่าจะมาให้ทัน
อ่า
ค่ะแล้วก็
มีลุ้น
แล้วก็ คนที่เหลืออยู่อยู่แล้วอะไม่ต้องห่วงว่ามาอยู่แล้วค่ะก็ก็
ค่ะ ก็คือลุ้นพี่เจนนี่อย่างเดียวว่าจะบินมาได้ไหมเนาะ
ใช่ใช่แต่เจนก็เจนเขาโห boost ไปแบบสุดปังแล้วอะค่ะเขาอยู่นู่นเขาก็แบบว่ามาได้แหละ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะแม่
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณนะค
อินเสิร์ต
ะ
ะขอบคุณพี่
จ้า